กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกษัตริย์ผู้ชั่วร้ายพระองค์หนึ่ง ซึ่งชอบลงโทษใครก็ตามที่กล้าไม่เคารพพระองค์ กาลเวลาผ่านไป พระองค์เริ่มโกรธเกรี้ยวขึ้นทุกที จนสุดท้ายแล้วพระองค์เลือกกักตัวเองไว้ในปราสาทอันใหญ่โต เพื่อจะได้ไม่ต้องถูกรบกวนอีกต่อไป แต่แล้ววันหนึ่ง ลีโอนาร์ด กู๊ดเฟลโลว์ ชายจอมป่วนประจำหมู่บ้าน ได้ลอบเข้าไปในปราสาทของกษัตริย์ ด้วยความตั้งใจจะล้อเลียนพระองค์ให้ขายขี้หน้า และยุติการปกครองของพระองค์ลงให้จงได้
Angry King เอาโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้กับผมว่าบอยดีโก Channel ในเกม Angry King ไม่ใช่ Angry Bird นะครับนะ โอเค ก็เกมนี้เป็นคนสร้างเดียวกับ Evil Nun กับเอ่อ Ice Scream นะ ก็น่าจะวิธีเล่นคล้ายๆกันเลย แล้วมันเริ่มมาอย่างนี้เลยเหรอไม่มีให้เลือกอะไรเลยไม่นะ แล้วมันภาษาอะไรเนี่ย สเปนเหรอ หรืออะไร เออแล้วไม่มีให้ทำอะไรเลยเหรอเจ้าไป เราต้องทำอะไรบ้างเนี่ย เอ่อจืบเพิ่มแสงกัน โอเค เราน่าจะต้องหาของออกจากที่นี่นะอาจึบตอนนี้มีกุญแจสวัสดีจ้า ถ้าเสียงผมดูแปลกๆก็ผมเพิ่งตื่นนะ อุ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าดิ ไอ้หน้าอ้วนอยู่ไหน ไอ้อ้วนอยู่ไหน อิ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 อะไรเขามาบอกคำใบ้ให้ไปที่ห้องที่มีบัลลังก์ อ๋อที่เราเก็บมาเมื่อกี้มันเป็นคำใบ้เนาะใช่ปะผมไม่เคยดูคนเล่นเกมนี้มาก่อนนะ เห็นแค่ผ่านๆแล้วอะเออ ชื่อค่ายเกมนี้ชื่อว่าอะไรเคพีเรียสักอย่างเนี่ย เออค่ายเดียวกับ Evil Nun นะ แต่ไม่รู้เกมมีจักรวาลเดียวกันไหมแต่ไม่น่านะ มันดูแฟนตาซีไป เดี๋ยวจะเป็นโลกสมัยยุคกลาง ก่อนที่จะมี Evil Nun ไม่รู้ อาจืบ อาจืบสวัสดีครับหรือที่เก็บเมื่อกี้มันได้มีมันไม่ได้มีเสียงจริงๆมันแค่เป็นเสียงเอฟเฟกต์ ผมไม่รู้สิ เอ๊ะ อาจืบ อ๋อตรงนี้ซ่อนได้เนาะซ่อนได้แต่ตู้พวกนี้ในพวกเกมผีมันไว้ใจไม่ค่อยได้อะเออมันมักจะรู้ตลอดว่าเราจะอยู่ในตู้ เอ้า แล้วเราต้องไปไหน อ๋อมีบันไดมีบันได ชิปชิปปีนปีน อ่าเจอทางไป เอออ๋อกระโดดได้กระโดดได้ถึง อะถึงถึงแล้วหรอข้างบนคืออะไรอ่ะ อ๋อ stamina ชับ โอเคสวัสดีครับ มีหนังสือเอ๊ะเอ๊ะ เจอตัวที่สองอะ K I N G ขาดตัว I กับตัว G มันคงไม่เจออุ้ย Wake up อุ้ย เอ้า แล้วบอกให้ wake up แล้วมันบอกให้ wake up เอ้าแล้วพอกดคืนชีพแล้วมันตายเลย เมื่อกี้มันขึ้นบอกให้ wake up ไม่ใช่เหรอ โอเค มาห้องนี้ นี่ไงห้องที่มีบัลลังก์ จึ๊บ อ่าป๊อปโทนอะไร ไม่รู้ โอเคเจอตัวจีแล้วมาแล้วไปไหนต่อ อ่าเห็นคราฟฟาสคิวชั่น เอ๊ะ โยนได้ เดี๋ยวนะมันบอกให้ไปคราฟ ฟาสคิวชั่นอะไรอะตดเหรอ ทำเป็นที่ตดเอ้าฟื้นคืนชีพแล้ว คราฟอยู่ไหนตัวคราฟอยู่ไหนตัวคราฟ ตัวคราฟตัวคราฟ เอ๊ะ ยังไม่เห็นมีใครมาไล่เลยเหรอ หรือว่ามันยังไม่ถึงเวลา ไม่รู้ กะกลัวกระโดดลงไปแล้วตายอะ ตัวที่สูงตายโอเคลงดีๆดีกว่า จื้อ เอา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  ตัวคราฟอยู่ไหนกัน ตรงนี้ไปไม่ได้ เออ ตรงนี้มีตู้เนาะ ตรงนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ ผมพลาดตรงไหนไปปะ เชฟเชฟช่วยเชฟตรงนี้ทำอาหาร เอ่อคราฟฟาสฟิวชั่น แล้วต้องคราฟของตรงไหน ฮัลโหล ไอ้สบู่โอ้ผมเผลอกดใช้สบู่ไป โถ่เอ้ยน่าจะไปกับดัก ชึบแล้วโต๊ะคราฟอยู่ไหน เอ๊ะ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 ข้างหน้ามีอะไร ข้างหน้ามีอะไร เอ้าอ๋อได้นี่ว่ะ ก็แค่เอามารวมกัน แล้วก็อะไร วาง โอเค ไปถุงตดเหรอ อ่า แล้วก็รอ ราชามาแล้วนี่ไง อ้วน มันชื่ออะไรนะ คิงเนชาใช่ไหม ไปดูมา โอ้สวัสดีตัวประชาชนว้าตด เรียบร้อย โกรธแล้ว อือหน้าแดงเลย หน้าเป็นมะเขือเทศเลย โอเค เอามันไม่ได้เป็นเกมแบบ สยองอะไรอย่างนั้นขนาดนั้นเหรอ มันเป็นด่านๆอย่างเงี้ยเหรอ เอออ๋อมีโอ้โหมีหลายด่าน โอ้โหมีหลายด่าน ก็นึกว่ามันเป็นแบบอันนี้เอาตัวรอดเหมือนพวก Evil Nun อะไรอย่างงี้ ไม่ใช่เนาะ โอเค ไปแต่ด่านต่อจากนี้มันน่าจะเริ่มไล่เราแล้วไง โอเค มันมีคำใบ้ขึ้นตลอดเนาะ ต่อไปเอาเชียร์ เชียร์คืออะไร ชื่ออันนี้ซ่อนได้ นี่มีดาบ ชึบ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  ชึบ อืมโอ๊ย ฮะ เกิดอะไรขึ้น อันนี้ไงเชียร์ ออกกรรไกร แล้วไปตัดเสื้อตัดเสื้อ เสื้อใคร เฮ้ยเย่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  เย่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 ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ยดูมันตามดิ ไอ้ไอ้ เจ็บมันโอ้ยมันมาแล้วไอ้คิงในช้าเนี่ยมันมาแล้ว เดี๋ยวมันตามเข้ามาตรงนี้ได้ไหมเนี่ย อ้าวมันมาตรงนี้ไม่ได้ หรือมันไม่รู้ เอออย่ามาเลย เดี๋ยวผมต้องไปตัดอะไรนะตัดเสื้อ เสื้อตรงไหนอะ ได้อ้วนเมื่อกี้ไหนนะ อ๋อแล้วยังยังอยู่ในปราสาทเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเบาเสียงเอง ชึบชึบ โอเคดู เออ้วนอยู่ไหนเออ้วน เอ ชึบอันนี้ข้างในอ๋อข้างในของที่เรามาเมื่อกี้ แล้วต้องไปตัดเสื้อตรงไหนอะ คัทโทส เอ็ม เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตัดเสื้อใคร เสื้อตรงไหนอ้าวหลับไปแล้วไอ้นั่น เออเบ้เบ้เบ้หวัดดีหวัดดี เออมันทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวมันกดมันกดมันกดสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับเออเออไปจับเบิ้ลไปจับเบิ้ล ทำอะไรได้ ใครใครมาทำอะไรได้ ดูดูมันโวยวายโวยวายเออมันมีหน้าไม้ปะเนี่ย อ๋อมันมันมีแค่หอกมันคงไม่ปามาเนาะ ชึบชึบ แล้วผมต้องไปตัดอะไรตรงไหน ตัดเสื้อใคร อันนั้นหลับไปแล้ว โอ้ยมันมาไม่ได้อ่ามาไม่ได้ติดโอ้มาไม่ได้อ่ะโง่จัง นอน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 ตัดเสื้ออย่างนี้ได้ไหมเนี่ย ดูมันเดินตุ้ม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 มาดิเดินดึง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 โอ้ทำอะไรก็ไม่ได้อ่ะต้องให้ลูกน้องจัดการโอ้กระจอก นะตอนนี้ตอนนี้มันไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอ ตอนนี้โอเคไม่มีใครแล้วตอนนี้ โอเคเปิดแล้วผมจะไปจัดเสื้ออะไรตรงไหน เสื้ออะไร close อยู่ไหน ใครก็ได้บอกผมที นี่ เออ อีอ้วนมันมาแล้วมันมาแล้วแล้วผมจะไปจัดเสื้อตรงไหนกัน เดี๋ยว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  แต่ว่านี้มันไม่ไล่เองเนี่ยเลยมันมันใช้มันใช้สวินไล่ มันทำเองไม่เป็นมันโง่ ใช่ไหมเราโง่ใช่ปะเออ นั่นนั่นจูบกันแล้ว <laughs> จูบกันแล้วจูบกันแล้วโอ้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 มันโกรธมันโกรธ โอ้ยเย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 ยมันมามันมา วายวาย ทำไมได้อ่ะ อันนั้นไอ้ข้างบนคือหลอดความโกรธของไอ้ ไอ้อ้วนเหรอแล้วมันอยู่ไหนนะไอ้อ้วน ไม่รู้ชิบมาห้องนี้ ว้า เอาเอาเอา โดนเข้าห้องคุกเลย อันนี้ผมไม่ได้ดูโฆษณาเกิดใหม่ เออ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  เอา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 เป็นอะไรของมันเนี่ย เราต้องแหกคุกไหมเนี่ยหรือว่า ต้องเริ่มใหม่ อ่าอันนี้อันนี้กระดูกใครเนี่ยหน้าผีหน้าผี เอา โอเคแสบตรงสูตรต้องเริ่มใหม่เนาะ เอ่อไม่มีเสื้ออะไรตรงนี้ เราต้องเอากรรไกรกรรไกรมาเอ้ย ชิบชิบเฮ้ย ไปตัด close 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 เป็นเสื้อผ้าใช่ป่ะหรือ close อะไร เขาเรียกว่าเสื้อใช่ไหมเสื้อผ้าหรือมันเป็นผ้า จิบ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าเมเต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  อย่าเมเต ออกไป อี อู้มันมาแล้วไอ้อ้วนมันมาแล้ว จิบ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 มาให้ได้ดิมาให้ได้ดิมาให้ได้ดิ แต่รู้สึกว่าตรงหน้าปกมันให้เราทำอะไรกับไอ้ไอ้เครื่องยิงนั่นอะ อันนั้นอันนั้นใช่ผ้ามันอะไอ้เทาๆอะ ผมไม่รู้แฮะเอ้ยเอ้ยตัวตัวตัวจีตัวตัวจี แล้วถ้าเกิดเดี๋ยวขอดูก่อน ถ้าเกิดลงไปแล้วจะขึ้นมาไง ไม่ทางขึ้นตรงนั้นเนาะ อ่ะลงไปเอาก่อนก็ได้ อู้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  ตอนแรกผมนึกว่าต้องกดค้างที่ไหนได้มันก็ต้องกดรัวๆติ๊ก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  แล้วกลับขึ้นไปไง โอเคน่าจะกลับไปไม่ได้ ไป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  ชิบชิบ ต้องหาอะไรมา วาง แล้วผ้าแล้วที่มันให้ตัดคือตรงไหนเหรอเฮ้ย ปะโถหรือเราต้องไปตัด อะไรมา เราต้องไปตัดอะไรมาใส่เฮ้ย เอ้า อะไร อ๋อมาอยู่นี่มาอยู่นี่ อุ้ยเอเนจีหมดเหรอ เออ ปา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  เฮ้ย โอเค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  นึกว่าจะตายแล้วแต่แต่ energy เหลือน้อยเนี่ยนิดเดียวเท่ากับปูมดเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เป็ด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 สัตว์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  โอเคมันไม่รู้ใช่ไหมมันคงไม่รู้ใช่ มาเล่นมาละ